สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามืดเลยนะคะ เวลาก็จะแปดโมงค่ะ อีกแค่สิบนาที ก็คือเช้ามืดนะคะ บ้านเอี้ยงตอนนี้ วันนี้ลงมานี่คือลมแรงมากเลยนะคะ ยังเดินด้านหน้าดีกว่าค่ะ ถึงแม้มันจะไกลไปหน่อยนึงแต่มันก็โอเคนะคะ ด้านหลังไว้เดินตอนเย็นดีกว่านะคะ ว่าไป นู่นนะคะ รถก็วิ่งมานะคะ ถนนเส้นนี้แต่ว่าไม่ใช่แบบถนนเมนหลักค่ะ เหมือนมันถนนเลี้ยวเข้าในหมู่บ้านอย่างนี้นะคะ ถ้ารถเมล์จะไม่ผ่านนะคะ รถเมล์จะผ่านเส้น ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นแค่เหมือน อย่างนี้แหละค่ะ โอ้ วันนี้รถจอดสองข้างทางไม่มีแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานรถคุณตำรวจมาก็ไม่รู้นะคะ แถวนี้โล่งหมดเลยนะคะ ทุกทีจะเห็นแบบว่าจอดกันเรียงรายเยอะมากเลยนะคะนี่ ยังคิดว่าอาจจะใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเห็นรถตำรวจมาอยู่ประมาณสามถึงสี่คันนะคะ จอดอยู่บนถนนเส้นจอดอยู่อย่างนี้นะคะสองคัน ก่อนที่ออกไปตลาดกันนะคะ แล้วพอกลับมา สองคันเขาก็หายแต่อีกคันที่เหลืออยู่ใน สนามหน้าบ้านพวกเอี้ยงก็ ยังเห็นอยู่นะคะ แล้วก็มีรถคล้ายๆกับแอมบูเลนซ์อีกคันหนึ่งด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะถามใครดีนะคะ ไปดูนะคะว่าจะมีรถจอดสองข้างทางอีกหรือเปล่านะคะ ใช่ค่ะ แถวนี้ไม่มีรถจอดอยู่จริงๆนะคะนู่นนะคะมีแค่ไม่กี่คันนะคะ ทุกที จะเห็นเป็นแถวเป็นแนวเยอะกว่านี้นะคะ แสดงว่าเขาคงมาจัดการเรื่องจอดรถแบบอันนี้แน่เลยนะคะ ยังคิดว่า จะมีอยู่แค่ประมาณสามคันนะคะ ก็คือเป็นรถแบบ คันเล็กๆเหมือนมอเตอร์ไซค์สักอย่างหนึ่งนะคะเป็นรถ ที่ออกแบบมาเป็นสามล้อนะคะ แต่ก็ขับบนถนนใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ย โอ้ ไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยังก็อยู่ที่สถานีรถเมโทรนะคะ มาถึงเมื่อกี้รถไปแล้วล่ะค่ะ แต่ยังก็ไม่ขึ้นเพราะว่าถุงเท้ามีปัญหาอยู่ ก็เลยได้นั่งถ่ายรูป เอ้ย ได้นั่งถ่ายวิดีโอเพราะว่ารถมาจากฝั่งกันนู้นจะไปวัวซาลินะคะ ตอนเช้าๆรถจะไม่ค่อยมีนะคะ รถจะว่างตลอดค่ะ ของเอี้ยงคอยอีกประมาณสี่นาทีนะคะนู่นนะคะ สี่นาทีเดี๋ยวก็มานะคะ ก็ไม่รีบนะคะสี่นาทีก็แป๊บเดียวค่ะ ก็จะประมาณสองแปดโมงห้านาทีนั่นแหละค่ะ แล้วก็ออกจากสถานีแล้วนะคะ เห็นไหมคะผู้คนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ
ขนาดฉันใส่เสื้อหนานะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้นะคะขอลาครูครึ่งวันนะคะจะจะไปทำธุระกันนะคะ
มันเป็นแบบถุงน่องบางๆ จะไปดูถุงน่องดาว
เรื่องนี้คือเอี้ยงบอกแล้วว่าพร้อมใจกันมากเลยนะคะชวนกันไม่มีใครห้ามใครค่ะถึงก็เป็นเพื่อนกันได้ไงคะ <laughs> ไม่หรอกค่ะอาทิตย์หน้าจะไปฝึกงานแล้วก็ขอสักหน่อยนึงนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยอยากจะออกครึ่งวันหรอกค่ะเพราะว่า ลมแรงมากเลยค่ะเนี่ย ลมแรงมากเลยค่ะหนาวหนาว ไม่ไม่น่าจะใช่เด็กนะน่าจะเป็นผู้หญิง ลมแรงขนาดนี้ค่ะนี่ไม่ได้นะคะ แรงมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นวันที่สี่นะคะที่ยังมาที่อิตาเกะนะคะ ตอนนี้เรามาถูกร้านแล้วค่ะ เพื่อจะมาดูร้านนี้นะคะ ชื่อร้านค่ะ ถูกค่ะแต่ก่อนเขาอยู่อีกเยื้องๆฝั่งหนึ่ง เราก็จะเข้ากันไปเลยนะคะ อันดับแรกจะไปร้านอื่นแต่มาเจอร้านนี้ก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ แม่นแม่นค่ะ แม่น เข้าไปดูเลยค่ะ นี่บอกนี่ไงคะเวียนนี่น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก เข้ามาแล้วก็น่ารักเลยนะคะวิน่ารักมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อุ้ยน้องเหมียวน่ารักนะคะนี่อันหมาใช่ไหมคะอ่ะหมากับแมวโอ้เดินถอยหลังได้ด้วยค่ะ <laughs> ดูดิคะ มีเสียงร้องด้วย โอ้ยน่ารักค่ะ ว่าไปไอ้ตัวนี้ก็สวยนะคะ เอี้ยงขอถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ดูนะคะโอ้สวยค่ะอุ้ยได้บรรยากาศเลยนะคะ feel นี้ โอ้ยน่ารักค่ะนู่นนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นทีวีซานตาคลอสแล้วก็เพื่อนมาดูเอี้ยงก็ถ่ายรูปเลยนะคะนี่อย่างน่ารักเชียวดูคอปเตอร์ก็มีค่ะ น่ารักเลยแล้วโอ้โหสวยมากเลยค่ะวันนี้นี่อุ้ยสวยหมดเลยนะคะ ภาพรวม โอ้โห ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสจะเป็นอะไรที่แบบอยากซื้อไปจังเลยนะคะ ข้างนอกว่าน่ารักใช่ไหมคะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ดูดิคะน้องเหมียวนอน โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะดูนะคะ อือหือ สวยน่ารักมากเลยนะคะ อุ้ยเขามีขายกระเป๋าด้วยค่ะ เข้ามาลึกๆ แบบว่าเดินเข้ามาเรื่อยนะคะ เขามีขายกระเป๋าด้วยนะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ โอ้โหแต่ว่า กระเป๋าตังค์นี้น่ารักนะคะ น่ารักดีค่ะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ อันนี้เป็นที่ห้อยอะไรแบบ โอ้ห้อยพวงกุญแจค่ะ ที่บ้านฝรั่งก็จะมีอย่างนี้จริงๆนะคะ กุญแจแล้วก็เป็นที่ห้อยอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกบอลที่จะห้อยต้นคริสต์มาสนะคะ มีหลากสีเลยนะคะ เราก็ออกจากร้านของเล่นสวยๆแล้วนะคะ ก็มานี่แหละค่ะ เก้าป่าห้าหลีนะคะ ที่จะมีเป็นร้านแบบขายพวกอาหารนี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ ที่มาวันนั้นแหละค่ะที่ว่าเอี้ยงไม่ได้ถ่ายแต่เพื่อนถ่ายเอี้ยงตอนที่เดินตามหานานนะคะหาสมุสแมะเลยนะคะ สวยนะคะ วันนี้ใครจะไปไหนก็ถ่ายยังไม่รู้หรอกค่ะ รู้ว่าต้องเดินไปอย่างเดียวนะคะ เพื่อนว่าจะไปหาชุดสวยๆใส่นะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ แต่เดินไปเดินมาก็เริ่มจะปวดหัวนะคะนี่ ค่ะตอนนี้เราก็เดินอยู่บนชั้นสองนะคะ ซึ่งก็จะเห็นแบบว่าข้างบนสวยนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ สองข้างทางของสองฝั่ง เอ็มไม่ค่อยได้มาเดินข้างบนนะคะส่วนมากจะเดินอยู่แค่ชั้นล่างนะคะ อันนี้มากับเพื่อน เพื่อนพามาเดินข้างบน ก็เดินข้างบนนะคะ นี่สวยนะคะเขาทำใหม่เลย มองเห็นเก้าอี้สวยๆแล้วนะคะ นี่นะคะเขาเอามาอยู่ข้างบนนะคะ เก้าอี้สวยๆตัวนี้อ้อสวยนะคะ ไปกันต่อดีกว่านะคะ เก้าอี้ตรงนู้นน่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะคะยังเคยเห็นอยู่แวบๆนึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสินเสนะคะ ร้านที่ยังมาเมื่อวันเสาร์นั่นแหละค่ะ มาอยู่ตรงแผนกตุ๊กตาตกแต่งประดับบ้านเลยนะคะ ซึ่งมีตุ๊กตาเยอะมากเลยนะคะเอานะคะ ตุ๊กตาใส่เสื้อผ้าเลยนะคะ ดูสิคะ อืมดูน่ารักไหมคะ ใช่ค่ะ น่ารักนะคะ ว่าไป ช่วงนี้อะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ เห็นอะไร อุ๊ยเขาลดราคาด้วยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่าสนนะคะ ลดราคาอย่างนี้นี่ คุณหนูก็มาให้ดูก่อนนะคะ อ่า คือออกจากห้างแล้วค่ะ เราก็มาเดินอีกที่นึงค่ะ เป็นร้านของพวกแขกนะคะ แต่ก็ขายแบบผักผลไม้แบบอาเอเชียแล้วนะคะ ดูนี่ค่ะ พริกอย่างนี้นี่ พริกเขาเยอะมากเลยนะคะ พริกลูกยาวๆใหญ่ๆ มะเขือม่วงเห็นไหมคะ ลูกเบ้อเริ่มเลย พริก พริก พริกค่ะ เอาไปทำน้ำพริกถ้าจะอร่อยนะคะ ใช่ค่ะ ดูอย่างอื่นกันไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนู่นนะคะ อันนั้นอินทผลัม อันนี้มะเขือเทศทับทิม แล้วก็มีพวกมาอะไรนะคะ มะกอกอะค่ะ พูดผิด มะกอกดองอันนี้ก็เป็นเหมือนโปรตีนคล้ายๆกันทุกที่แหละค่ะ นี่ลูกอมค่ะ เพื่อนบอกว่าอันนั้นอร่อย เพราะเพื่อนชิมหมดแล้ว อ๋อ ช็อกโกแลตค่ะ พูดผิดค่ะ มันเป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ ไปค่ะ ไปดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ และนี่ก็เป็นร้านสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเข้านะคะ นั่นก็คือร้านไทยนะคะ ถัดทานค่ะ หลังจากที่ตลอดไปมาหลายร้านนะคะ ก็มาปิดอยู่ที่ร้านไทยนี่แหละค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่า ยังจะได้ซื้อของหรือเปล่านะคะ ดูนะคะร้านไทยเขาก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ อย่าหาว่าไป มีเหมือนกันนะคะนี่คริสต์ของคริสต์มาส โอ้ ถ้าดูแล้วถ้าเพื่อนจะชอบเยอะนะคะ ดูจากการหิ้วตะกร้าแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ยังเป็นผู้ติดตามที่ดี มีอะไรเอ่ยให้กินมั่ง เห็นไหมคะ จริงๆก็เหมือนบ้านเราดีนี่เองนะคะ เพราะว่าสินค้าก็นำเข้ามาจากบ้านเราทั้งนั้นเลย ขนส่งมา เพื่อนน่าจะมาเอาม้ามาหรือเปล่าคะ อันนี้ เออ อันนี้ตรีนไก่นะคะ พูดดังไปค่ะตริงไก่มาม่า เพื่อนมาเอาอะไรเนาะตามไปดูค่ะ นี่แหละค่ะปลาแช่แข็ง อันนี้ก็โอ้ยอันนี้เหมือนปลาซิวบ้านเราเลยนะคะ ปลาซิวที่เป็นตัวใหญ่ๆนะคะอันนี้ ลอกทหารนะคะ ว่าไป อันนี้ก็ปลาทูนะคะปลาทูก็มานะคะ ก็ทำให้เป็นราคาค่ะมาเจอผัดหมี่แม่บุญล้ำนะคะผัดหมี่โคราชนะคะเพื่อนนี้เอาไปสามห่อเลยนะคะ เพื่อนเอารสนี้ไปนะคะรสอะไรเอ่ย จัดจ้านนะคะ ยังจะลองเอาไปชิมอยู่หรอค่ะสักสองห่อจะเอาไปอย่างละสีละค่ะคะกันแล้วดูอย่างอื่นก่อนนะคะ มาเสียเงินที่ร้านไทยนี่แหละค่ะโอกาสไม่ซื้อสักร้านหนึ่งมาจบที่ร้านไทยเลยนะคะนี่ทุกอย่างยังกำลังมองหาเอ่อที่เป็นอ๋อนี่ไงคะเครื่องปรุงน้ำยามาแล้วค่ะ บางทีก็เอาไว้ทำน้ำยาขนม กินนะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะไม่น่าให้ฝรั่งกินด้วยเลยฝรั่งกินเป็นก็อยากกินนะคะทีนี้นี่เอาไปสักสองห่อนั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังก็ได้นี่เป็นจริงค่ะผัดหมี่โคราชนะคะเอาไปสองแบบเลย